ใครอย่ามายืนบังนะกูตบนะ
แสงสว่างขนาดนี้
feedback ผมอุ้ยแล้ว
ไม่ทันละ ไม่ได้เอาไม้ไปสักทีเถอะ
พี่เชื่อป่ะผมมาตีทั้งเกมไม่มีเหงื่อไม่มีเหงื่อ
เขาเล่นกับพี่ใช่ไหม
แสดงว่าคนจัดจัดไม่ดี
เธอต้อง request เธอต้อง request พี่ตั้งแต่แรก
อ้าวอัดวิดีโอเหรอ
โอ๊ย เล่นกับพี่นะแขนมันจะแข็งแรงแล้วก็กระเพาะแข็งแรง
กรามเลยแข็งแรง ขาเลย
ไม่นะชอบเล่นแนวชิว
อ่ะวิ่งขึ้นหน้าเลย
ๆไม่ได้เจ็บคอหัวเราะนะเจ็บคอเรียกนาง ป๊อปต้องคุมนะป๊อปต้องคุมนะ
ออก
ของที่โรงหนังอะ
ใคร
ขายฟุตบอลแหละโรงหนังอะเขาชื่อว่าอะไรนะพี่เอกใช่ป่ะ
พี่เอ็ก
เขามีเฟซบุ๊กป่ะ
มี
ชื่อว่าอะไรวะ
เอ็กเชนไง
เอ็กเชนใช่ไหม
เฮียมาก
อัดกล้องนะพี่
อ๋อไม่เป็นไรด่ามันประจำอยู่แล้ว ไม่เป็นไรบอกอีกนิดเดียวนิดเดียวออกไปขอนนู้นแล้ว
ไม่ชอบ คือถ้าเธอมาบ่อยอะเจอ พี่คราวที่แล้วพี่เจอ แดงดาว
เข้าหลัง
ไม่ยิ้มไม่แย้มฉันนะกรีดแทบตาย หัวเราะ ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยหน้าเขาตึงมาก ได้ขนาดฉันแบบว่าโหตีแบบ friendly สุดๆน้องผู้หญิงตี เนาะ ไม่หมด ไม่หมดเลยน้องผู้หญิงที่ตีเกมเดียวกลับ ใช่ไม่ใช่เสียงไม่ได้ที่ตีไม่ออก โดน พาไปกินบุฟเฟ่ต์สมเด็จแล้วไอเดียหอยนางรมจานยักษ์
อัดวิดีโอเหรอ ขอบคุณมากนะแจม
เห็นไหมเล่นพี่ไม่เหงื่อวันหลัง request พี่นะ ผมเล่นรังการ
วันหลังไปหาวันหลังไปหานางเลย
เดี๋ยว
อยู่รับ
ไอ้น้องน้องดักก้าผู้หญิงอะ
น้องก็พูดว่า
ผู้หญิงกางเกงสีน้ำเงินอะ
น้องก็พูดว่าเนี่ยผมเล่นมาทั้งวันอ่ะผมไม่เหนื่อยเลยเพิ่งมาเหนื่อยเกมนี้
ถาม
ไอ้ปอก็เลยบอกว่าแสดงว่าคนจัดไม่สนุก
ว่าพี่มาวันไหนบ้างอะ
คนเลว
ได้ดักก้าผู้หญิง
ขยี้เก่งไปหลอด
แบบว่ามาแล้วไม่เจอพี่นานไงไม่เจอพี่เลย
โอ้
เมียคนถาม
หน้าแหก
ไอ้มาที
จะโดนหน้าดีเมื่อกี้ เสี่ยวโดนหน้า
เหนื่อยชิบหาย
17อะไรวะเนี่ย
นะ
แรงก็
นางจะพานางจะไปกินสมยศสมอะไรบ้านใกล้บ้านนางนั่นแหละ สม อะไรวะเบสสมอะไรนะที่นางบอกอ่ะ ร้านสมอะไรนะที่นางบอกใกล้บ้านนางอ่ะเพราะพี่ต้องไปส่งนางอยู่แล้ว สมพรที่เธอบอกว่าเป็นญาติกับสมพรสมยศ อะไรรู้ป่ะ
อ๋อพี่ซื้อน้ำมันตับปลามาแบ่งกัน
คุยเองนะ
เออ เราต้องซื้อน้ำมันตับปลามาแบ่งกันแล้วพี่
ตัวเองเป็นคนแก้เองด้วยนะ
สมอะไรวะ จำได้ดีที่ตัวเองเล่นไงสมชายแหละไอ้คนพูดก่อนไม่รู้ว่าสมอะไร
โอ๊ยเหนื่อยใช่ไหม คือเล่นกับนางต้อง alert เป็นสองเท่ากับนาง อะไร ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม ไม่เป็นไรตายตายพักไม่ให้ตายแล้ว เขานั่งเลย
เก็บของ
ระวังระวังเยอะมาก ถ้าเธอมาส่วนใหญ่พี่ก็มาวันนี้
วันจันทร์ใช่ไหม
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะเองเนาะ
ถ้าไม่ได้ไปนอนที่นู่นอ่ะผมจะไปตีที่นี่ ถ้าไปนอนนู่นก็จะไปตี6-7บ้างวันจันทร์ ไปมั่วไปหมดเลย ยกเว้นที่เดียวนั่นเดิมมิตรผมไม่ไป ไปก็ไปนั่งดูไปยืนดูก็ตี
เข้าไปได้ยังไงนฤมิตหนัก ชิบหาย
ก็เขาบอกว่าคือผมไม่รู้เขาเข้าเลย
ชิบหายเขาไม่เข้าไปเป็นปีแล้วนะ
เขาไม่บอกนะว่าเอาทุกมือที่เป็นมือหนัก
นี่เจอผู้หญิงกระโปรงหวานๆใช่ว่าจะหล่อนะเฮ้ยจะหล่อเฮ้ย
ผมไปยืนอ่ะอ๋อได้วะเนี่ย ผมไปกับไอ้นนท์อ่ะนนท์สองคนอ่ะโอ
เรานิน้ทาเธออัดวิดีโออ่ะ มีเสียงด้วยนะ
โอ้โหเยอะ ไม่รู้ว่าเราเป็น
ไม่ใช่เครื่องเดียวด้วยนะนี่ด้วยโอ้
อ่ะสอง
ทำไมอะตอมพูดอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้โห
เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
เราเขาจะได้รู้ว่าใคร
ไม่ส่วนใหญ่ถ้ามาโซนพี่แล้วแบบอยากตีหนักพี่ก็แนะนำให้ไปนี่ แล้วนี่เลยค่ะ
จริง เขาไม่ได้เล่น
หนักหนัก ตีแบบนักกีฬา
แต่เขา แข็งแรงจริง คล้ายๆนักกีฬา ไม่เหมือนเด็กดี เหมือนตีแบดแบบ ลง
มันไม่ใช่นักกีฬาทั้งหมดครับคือนักกีฬายังไม่กินจังหวะแต่ว่าเขาตีแบบ นี่คือลงไปตีคู่กันหรือลงไปยืนตบมือ
เธอไปยืนให้มันครบสี่เฉย
ยืนเชียร์ไปเชียร์ ลองไปยืนดูผลงานเพื่อน
งั้นเราได้ถ่ายรูปยัง
ยังเลยพี่ใช่ตอนนี้คือเหนื่อยมากแล้วเลย
หัวเปียกแล้วตอนเนี้ยตอนนี้หัวเปียกแล้วนะ
รีบถ่ายนะ
20 บาทครับ
อะไรนะพี่นะ
20 บาทครับ
คือเหมือนกับอะไรไม่รู้อะถ่ายรูปได้20 บาทโอ้โห
นะฮะถ้าโอบเอว150ครับ
โอ้โหทำไมมันอัพขึ้นไปเยอะจัง
ให้มากกว่านั้นเราจะได้อะไร
อันนี้เด็กเอ็นหรือเปล่า
ฮะ
เด็กเองว่าอันนี้เป็นผู้จัดการส่วนตัว
เออการส่วนตัวเด็กเอ็นซะแล้ว
ผมก็เลยไม่ได้
นี่เรานั่งเชียร์เลยเดี๋ยวเนี่ยนั่ง
ไม่รอเพื่อนกินข้าว
นั่งหมดแรง รอเพื่อน
กินอ้วนผอมใช่ไหม
ไม่น่าจะไปใกล้ใกล้บ้านนางบอกนางจะให้ไปใกล้บ้านนาง เรียกไปส่งนาง
ทำไมเธอจะไปอ้นผอมใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปสะพานใหม่ เราจะได้ไม่เจอกัน
อยากจะ
เฮ้ย เราไม่ถูกกันแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนถามนางก่อน
อะไร
ชื่อร้าน
ผมอยู่
อยู่ตรง
อยู่ตรงศรีธัญญา
ศรีธัญญาปาก
อยู่ตรงศรีธัญญา
ซอย
ก่อนถึงแยกอะพี่ก่อนถึงแยกคือวัน
เลยศรีธัญญา ตีไฟท้ายเลย
ตีไปท้ายไฟเลี้ยว ไฟท้าย
เก่งจัง
ตีไปท้าย
เลยท้าย เออไฟท้ายเดียว
ตีไฟเลี้ยว ตีไฟท้าย
ไปแล้วเนี่ยฉันเนี่ย
เอา แพ้เหรอป๊อป ตีไม่ดีเราอ่ะ เราอ่ะตีไม่ดีเราตีไม่ดี เอาเมื่อกี้มันมีอยู่ลูกนึงไม่ใช่เหรอวะไปไหนแล้ววะ
ลูกใหม่ยังใช้เก็บ
เต็งมีไลน์พี่พัดนะ
แต่บางหลอกมันก็ดีนะ
พี่พัดมีก่อนนะ ตีความอีก
มันก็ไม่เสถียรมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
แต่2 ชั่วโมงเองนะ จะพอนะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวเติร์ดมีงานติดกัน จบประมาณ อาทิตย์
ตัวยังไงก็ ตัวฟังแดง น่าจะเคยเล่นสุด
พระประแดง พระประแดงไปพี่โดนค่า
โอ้ย เสียแวบ
ทางด่วนไปกลับ
เอาดี
จากบ้านพี่ก็ไม่เล่นนะผมบอกเลยจากบ้านพี่ก็ไม่เล่น
ไม่ตีไกลๆแล้วก็เจอ แต่พี่บอก ใกล้ๆ แต่จะพาไปชมพี่ป๊อปไง
15ได้ได้คิดกันได้คนเดียว
ไม่ยอมไม่จ่ายตังค์แล้ว
ไม่จ่ายตังค์ไม่เป็นไรครับพี่ไม่ต้องโอนก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่า
100 เดียวครับค่าคอร์ด100 เดียว
เจมมาหลับมาวันจันทร์นะลูก
ดี
บ้า
เอามือบ้าๆเลยตีไม่เป็น
100 เดียวก็พอครับ
ไม่มี
ไม่ลงไปก็ทำให้
เออเยี่ยม
ก่อนน่าจะใส่
ลงไปท่านี้ก่อนเลย
เ
ครับ 180ครับขอบคุณครับ เอาแก
ครับผม
ขอโทษครับ ไป20ก็พอเถอะ
ผมก็พูดมากไม่ได้ช่วง2-3 ปีนี้
ชื่ออะไรไม่รู้นั่นน่ะ
สงบปากสงบคำ
โทรศัพท์ให้หน่อยนะ เออสามคนเท่าไหร่นะ
8 ล้าน
คนละร้อยก็พอครับคนละร้อย
เห็นไหมพี่เขาบอกราคาแล้ว เออ แล้วดูเธอให้ฉันเจออะไรวันนี้ดิ
ตีคุ้มเลย
7 วันนะฉันตีของเธอแม่งสภาพเรียกถูกแล้ว ไม่ได้มาไม่เธอ แม่งตะคริวจะขึ้นน่องแล้ว
มึงก็ขยันเดินบังกล้องอีป๊อปมันเดี๋ยวมันก็ด่าเอาหรอก
คือถ้าตีไม่ใช่พี่ฟ้าหยอดอย่าง ตีป๊อปก็จะเขียนในคลิปนะว่าตีกัน
อ่ะธรรมดา มันตีมาทั้งวันมันตั้งกล้องที่ไหนล่ะเนี่ยมันเพิ่งตั้งเกมนี้แหละ
ผมฟ้องแน่
ดูท่าก่อน ตบมืออย่างนี้ไม่ตายเลยป๊อป ขี้เหร่
ทำวันนี้เลิกดึก
นี่กูเป็นแฟนคลับคุณดาม
เออ แต่เหมือน
เออตีคุณศิลปินกูแบบนี้ได้ยังไง เฮ้ยมาว่ะ เหี้ย มาเฉยสวัสดีครับ เหนียวนะ นี่หลอกใครอะ หลอกใคร
หลอกตัวเอง
ไม่มีใครหลงเลย หลอกคู่ เฮ้ยป๊อปมึงตบไม่ตายอ่ะ
สวยมากเสื้อเหลือง
ขอตบทีเดียวตายเลย แต่เดี๋ยวคุณก็หิวอีกนะกลางคืน คุณอ่ะ กลับไปคุณไม่หิวอีกเหรอ รีบนอน
เก็บเก็บเก็บ อะไรนะ
ไม่รู้จะกลับไปทำไม
ไม่มีที่อยู่
กลับสักตีสี่ตีห้าก็ได้แม่ค่อยนอน
ใครจะอยู่กับมึงตีสี่ตีห้าน่ะ เขามีการมีงานทำกันเนาะพรุ่งนี้
โอ้ยโอ้ยหมดแล้วนะไอ้เสื้อเหลืองหมดแล้วนะ เร็วก็ต้มก็เร็วก็ต้ม เออ
ชีสนอนวันจันทร์
ตีสี่คือตีสี่กินข้าวต้มแล้วก็ส่งน้ำที่คอนโด
ไม่ได้ตีแบดนะ เออกลับบ้าน
เห็นปะตบเขาไม่ตายสักไม้ไงป๊อปอะ
เออ
อ๋อ นี่เห็นปะ เขาตีทีเดียวตายเลยมึงตบตั้งสามไม้ไม่ตาย
ลองลองลอง
กระโดดตบสามไม้ฝั่งตรงข้ามยืนรับเฉย
เจอแปลกไปทีเดียวลงเลี่ย
น เจอทีเดียว น่ะ เออ
52ป่ะ52ใช่
เฮ้ย
โอ้ย ถ้าข้ามพี่ฮาเลยอะ
ควัดขึ้นมาอีก อันนี้ของใครวะของไอ้ป๊อปเนี่ย ไหนบอกไม่มีอะไรให้แทงแล้วไง
ดาวโจรไง เหลืออันเดียวแล้ว
บอกให้แทง94
ไม่คือจะได้โอนตังค์
เอาเลยครับ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ นี่ก็ได้ครับนี่ก็ได้นี่ก็ได้
เดินสักไกล
เหมือนกัน
540 สามคนนะ
แต่แทงไม่ปลาใส่หน้าเลยค่ะ
ได้เหรอไอ้เหี้ย
สามคนนะ
น้องคนนี้เหมือนตีดีนะเนี่ยน้องเสื้อเบอร์7ฝั่งนู้นอะ ฝั่งพี่จิ๋วอะ เออเอาดิ
เอ้ ย
ได้คอนเทนต์แล้ว
ได้ช็อตสวยงามแล้ว
เอ๊ต้องไหวหลังเนี่ย
เออนาทีเท่าไหร่นาทีที่เท่าไหร่เนี่ย50
ลบดีกว่าลบ
18นาทีที่ประมาณ18
แกล้งจะบอกแกล้งมือพลาดโอ๊ย นี่ไงนั่นน่ะ
น้องเสื้อดำคนนั้นน่ะเหมือนจะตีดี แต่ไม่เคยเห็น
แล้วเสื้อเขียว
ไม่ ไม่คู่ตี ก็คุมไงเห็นไหมล่ะตีคนเดียวเห็นไหมนั่นน่ะ เนี่ยตีดีนะเว้ย แต่ว่าสู้ไม่ไหว
โอ้ แป๊กจบ
จิตใจทำด้วยอะไร
น้องเขาเรียกชื่อจริงมึงด้วยอะเมื่อกี้
เรียกว่า
ไอ้เฮีย
เข้ากล้อง
อ๋อเหรอลืม <laughs> ลืม
เออ เชียร์กับมวยเนี่ย
ตัดตอนไหนตัดตอนที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
แม็กเธอไม่กลับเลยนะ
เชียร์กับมวยอีกอะ
เสมอ
แล้ว ตาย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 
เกมแล้วเกมแล้ว
ได้ยินไหม
อะไรนะ
อีกเกมหนึ่งนะ
ไม่เอาแล้วกลับบ้านโอ้โห